อาการปวดข้อบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมฝังเข็มสามารถช่วยได้ ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนอาการปวดเมื่อยมักเกิดจากพลังชี่และเลือดไหลเวียนไม่สะดวก ซึ่งการฝังเข็มสามารถช่วยเปิดทางให้พลังชี่และเลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้น และช่วยลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อได้ด้วย การฝังเข็มสามารถช่วยคลายจุดตึงในกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและพลัง ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้ด้วยตัวเอง คลายกล้ามเนื้อลึกแบบเฉพาะจุด เข็มสามารถลงถึงกล้ามเนื้อจุดลึก หรือว่า trigger point ซึ่งจะช่วยคลายจุดที่ตึงตัวเฉพาะที่ เช่นบริเวณสะบัก คอ บ่า ไหล่ และการฝังเข็มยังช่วยกระตุ้นการหลั่งของสารบรรเทาอาการปวด ทำให้รู้สึกโล่ง สบาย ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ และยังช่วยปรับสมดุลระยะยาว การฝังเข็มควบคู่กับการปรับพฤติกรรม ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเวลาเรานั่งทำงานนานๆ ก็จะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาใช้งานได้ดียิ่งขึ้น